สบ,บายดีเมื่อเนี้ยก็หาเขามาปนะ้ายเนานะถือว่าหากรมาฮอดเนาะตอนแรง,ง,งนี่ใบสองหมวกสามหมวนี่โอ้ยอย,า,ยา,ากนะกินเขาจะชิวเอาไปใชนเลยเนาะถือว่าเมื่อนี้เหาสิบไป้านะาป่าอยู่แถนะวโบกน้อยกกน,นี่เลยเนาะพอได้มากินแรงนี่เนะมื่อนเนาะจึงเขามีกิจกรรมอนอื่นเดี๋ยวถือว่าเมื่อนี้เราไปหาชาป่าก่อนพนอไ,นนะไดกนนนะ้กินเนาะหากรมาฮอดใหม่ๆนี่เนาะแลีวถือว่าสิบ่วนกับหมูไปกับหมูเนาะ ถือว่าช่วงนี้ก็เข้าจะไปหาใส่กระลับใส่เบ็ดใส่หมองเนาะอันนี้สิไปหาชาป่าก็แนวแนวจะได้กินไหวเนาะตอนนี้ก็ลงมาหาอดห้อยแล้วเนาะหาสิหาชาแถวหวังหินโบกหินนี่แหละปีกายนี้ไลยอยู่ไหนะป่าเนาะหาิเละห้ยวยละห้องอะไรคึ้นไปเนาะหาสิฮาชามันเป็นวังนั่น้องห้องนี่นี่นี่นนนนนน นี่นี่ป่านะแม่นี่กะมีเด้อป่าเด้อเนาะนี่หาสิญยางเลาะคุยนี่ขึ้นไปเนาะมันจะมีวังเล็กวังน้อ,อยอยู่แถวอันลาหินที่เงี้นัน้นเนาะป่าก,ก้างมันชีมักอยู่ไปน,นั้นเนาะคือวังนี่นี่ มีลายได้ป่าเนาะป่าอยู่เนี่ยแต่ว่าเป็นมันเป็นวางน้ำบอ่อตัวเนานะเอาสีชาบว่แห้งจกเธื่อเนะาะเอาชากินแลงเราต้องเอาวางที่ว่าน้อยๆเนาะเอาสีบว่เอาวงางใหญ่คำเอาวางใหญ่แล้วมันสีบว่แห้งมันสีคำก่อนเนาะเอาสีค่อยมดขึ้นไปอยอะนี่แหลนะผกได้ทางกนะันเนาะ cái mò trường đàn đấy này à. ờ, đàn tiêu là này nó như đàn tiêu đó hạ theo hòn nói thế này nè có đấy kìm hẳn hiện như đấy xuân xuân lá cái bị tập à, cắn từ vào tổ nói là nó mình khăn nói là cả bộ bê tông xa là mình bộ họ lẻ nó เพื่อนมูมูคู่มากันหลายคนมากันห้าหกคนผมเนาะเขาวัดไปห้าไก่ใส่กรับเนาะมันสีบมีเนบกินแรงเอาเลยมาหาสระมนะหาสระป่าเห็นบ่างน้เพึ่นวงนี้วงนี้นะน้เพึนนะ่นเนาะป่าได้าะป่าซิวฮะนี่เพื่อนบ่้น้เพึ่นเนาะ เป็นปลาซีล้อยอยู่นี่นะปะลาลายเด้อลุลลุลหมาะกับการใส่หมองนะเมื่อนี้กระทื้หอมองมากันเนาะตอนแรงพุ่งเละว่วาซิมาใสา่นี่เลาะไปต่อเลาะไปต่อหาสีเลาะขึ้นไปเรื่อยๆนะมันซิมเป็นโบกเป็นวางเยอะแถวถึงเนาะ ป่านำคอนได้หนิเนาะคอนละปลาสิลายนะมาที่ก็แถวน,นี่เลยนะมาจะเป็นตาชาก็ได้ตัวนี้บอกช่องคนมาสิแดงโบโ่เ <c> ฮ <ười> ้ยไปเอาตัวนี้สียะนะู่เนาะคือเได้ลายเตอร์ปลาเนี่ยปลาก็อเมีลาย,ยูทูบอือเมื่อกีเห็นเปล่เห็นปลามันลอยเขานี้เลยเมื่อกี้เลยอัน

มันทิ้เราจะนะมาคนต่แล้วเนาะน้องญาตเออพาได้เฉยพาเด้อเออลืมเอามาซ้ำพาแล้วรถพาอยู่แต่บนมาคนมาคนมาสักนี้บมานวังนี่ละ พอได้กินแรงก็เอาด้วยหน่อย <laughs> พอได้กินแรงก็เอาดูนกักชวลมาช้ากับหมู่ห้าสาอมอนี่ก็ใช้กระลับอันน,อนั้นเดี๋ยวขันช้าก่อนเด้อเอาไหมต้องไปข<อ>ึ้นเลยทุกคนจะให้น้ำมันไหลไปพุกคนเลย

มันได้แบบนี้นะดูดูหา้ยังดีนะเฮ้ยโอ้ยยังไงเลยจักกระดุกเอี่ยงจังไหมยูไม่เหนปลดเดียวเด้เจอปลาเราทุกคนเอ้ยโอ้จะดูเลยเจอเสือเลยแค่มึงมีแนวกินเลียงมั้งตีครับเดี๋ยวได้เลย ได้แด้วทุกคนยไปลาเนี่ยฮะกอเออกรปุกกระปองละทุกคนนะหาเรา้วยที่นนะตหมอมนเราด้ยมีมันมีัมกี้ทุกคนเลยแล้วตัวนึ่งเลยเอามาลดสองเ ปาซวีเนาะเวีมาคือมอมาใช่วาง่โอ้ปลาซีเตอนนี้อ้ำไก่แนะุกคนนะแน้ำไก่แยาเดียวอาชาวาง่า่ใหนเบ้นนึงใครได้มมือกเลแวงมือมือเยะคนนน้อยก็ได้นะโค้บย Pengenai, apa, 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 apa,

ได้แล้วปลาดุกนะยังยังโอ้ติบปุจุ๊บสิฮัลโหลเด้อมาเข้าหูนี่ทุกคนบุญตูมันปลาเป็นงานปลาดุกทุกคนเลยเบิ้งแต่เราจะเอานี่บม่หยางานปลาดุกวีตัวยานเด้อแคมเว้ยเข้าหูนี่ dạng đi cái là mất sự vô đây mời tập lửa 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 ยังตออยู่ทุกคนเลยอันตัวนเหน็เห็เหอดอลงนี้นะวะเออได้ๆเจอล้วรูนะเออเียนนงปลาเย็นนี่หอนั่นน่มันยูพีจจ,จใช้ตัมือนี่ป็นปาดเอนีมนม่มันมามันมาพี่แล้วมันมา<ล>ี่แล้วนีไงนี่ขึ้น,นทน

บริกมข้าเยอะก็มาหาก,กินเย,ยอะเฮยบเกาป่าบ,อาบือขึนงริงจช่ไมครับโอ้โหดหมะแล้วบอมืดลลยมืดลยหวานเลยวป่าบมสิปได้น่มแค่ฮาบันนอยวางเกียวพอกินด้เนะัะ กบอหนะแหละมันใกล้สีะเออเอากับน,นีน,นนี้กใกล้ีดำนะทุกคนอาจจะปุนนะอตอนนี้ใกล้สีำแล้วสีได้ไปหาทีมงานเอายุ่นเนี่ยงานต่าท่านะทุกคนเนาะพอได้กินอยเนาะเออไปจะโตนะอยู่ปกังมันชงแทง้ยืนเไปย็นก็นได้<อ>ทุกคนเ แห้งบปทีเรียบร้อยแต่ได้ปลาบัวลายที่จะได้บัวอออได้บัวลายกับกลับเนาะวันนี้เนาะโยมาไหนมาังยเวียนอยรอกรก็พืถึงเนาะตะลาวเนาะมากับตะลาวเคยผู้ไทยเพิ่นสองคนกายให้เขาไปหาใส่กลับมาเลยนะ บ้าเห้ยแมนนกกินน้ำมวลเนี่ฮะคือเป๊ะๆอยู่แท้แมนบ่นกกินน้ำนึงน้ำจุดคุน้นนะเนี่ยอยู่เนอะมิอีวังหนึง่งอยู่เนอะเอาจะไปเบิกงวังตัวนี้ก่อนปลาลายเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยอันวังนี้เตซ่าอะไรปีกไก่เนี่ย ลายเห็นแล้วทำมันทราบมาได้ทาบปีกายจะได้พักกินเขาพุ่ทาบปกาิกายนะสีขึ้นไปบึงโคโชคนี่กับเป็นไปชาปนะขับขับเป็นแล้วก็ลบลบลงไปชาปนาวางตัวที่ต่างว่าตัวล่มนั้นนี่วางเชิงนี้ก็เติกตลาดเว้ยป่านะแห่งลาย Ôi, nộp phù Vài Nụ nhàng, nụ nhàng to lé ôi Bông, ôi Bông, ôi bộ bài nó Bông, hàn Liệp Theo Theo xuống này lên này, tên ngàn an này Theo xuống này lên

hết rồi ta lao an lỗ lồng bao nhiêu lỗ lồng lên lỗ lồng lỗ lồng nữa lỗ bạch cha vàng to thì ta hào hoa nữa lại bồ lột vào... đấy và... chém ẻo đấy thôi nằm lai bồ lọt con đó, rồi à. nhàng lắm kia mười giang năm là Bây giờ lè đàn này ก้อนหินทั้งหมดธรรมชาตินะอยู่วังแหงมันก็ยังมีน้ำอยู่มีปลานามาเฮ้ยเลอกบวกก้อนไปนรกเลยฮะโตลัดไปทานันนรกเด้อเหลอกบวกนี้ก่อนคอมเมนปลาละเอียดลงนี้อยู่สะอดได้ไหมสะาบุ๋ว

มีตุนยาอนนี้ะมราจลองพอกินกันโยทำในวันนี้คุกอันนี้คุกอันนี้เลยที่เรากราษพกไงหน้าก่อนเลยแบอนี้หน้ากนไหมบ้างบรรดี่เอาน้องเงี้ยๆเลยเลยเจ้าบ้านอ่ะผมปิดเลยบ้านอ่ะ จะมันลาตัวน้นเลยเยียป่าบัวะยบป่าบัวบัวน้คือเรยป่าเรางงมาก่อนตัวนงมาจดตักเห็บเหบาไม่ได้ละทุกคนเลยปาตัวนตเรียวนี่

ทุกคนบุญชูเรามาทุกคนบุญชูเราเห็นแล้วทุกคนเราตีลมมาแล้วตอนนี้เนาะเหระเห <t ội Investment> uh? uh ้ยหนปีนะอ๋เลยปีกใช่ไหเอาครื่องมาด้วนม่ปออนะ Nào, hút cho nào, tụi con? Đi là tụi con? Cô khó căng nội. Cô mong mua nước nha, ngươi bọn. Nó ghét lắm, nó khăn chứ. Đã rồi. เอาชนโตได้ตะราวเลยเออมีแต่2โตเนาะอ๋อกลับบ่ โอ้ยกัดไปได้ปลาเป่เมันกบเลยปลาปลาตะบอดนะมาเฮ้ยได้ทุกคนปลาเขาหิ่งบยเรบืบ้านวะบนน่เข้าป่ะตน้าจตองมีปาเป็นบ้านเลยบ้านเยอะเลย่อฉันเอาตจับเอาปลได้วนี่นะ tất cả ông bà ấy đó mama tất không? mama tất coi mama tất cả mama tất cả mama tất cả mama กอนี่แฟโอ้ใหญ่อยู่เด้อเฮ้ย1 2 3 4อันนี้ก็อันนี้ก็สิไ้โมันก็พบมาเมื่อยแล้วันี้ะปน้องนั่นก็ได้มือไปนีเจ้าอันได้นกดนตลาเนาะอยว่าเจไปเพิงนกเนาะ นกกินมาไห้ตื่มกับป่าตาเฮานี่สํานี้ยังบ่พอกินโอ้ยน้องนี่ตะลาวนี่ป่านี่นี่ล่ะโอ้ยมื้อมาซาบ่ฮะน้องนี่เจ้าว่ามีลายก็บ่จักซั่นบ่เนาะ thì này đây tao lao mưa, đó. Ừ, ừ. mưa làn, tha, nó mưa ừ, sẽ là mưa ư nì mua mà nó còn tê xác luôn bằng nì đây đấy mưa nì chưa con không nè nì आशाला ตอนแรกมื้อน <X> ี้ຖືว่าเฮาสิได้ອັນກັບກ້ອນກ່ອນເນາະບັກຫມູ່ຫມູ່ທ້າຢູ່ດອນຢູ່ບ້ອແນາຄກັນນ